โอเค รอบสุดท้ายนะครับผม ไป โอเค ทางอุ้มใหม่ มาแล้ว มาแล้ว เห็นอะไรดีๆกับเขาแล้วในคลิปนี้ทางอุ้มใหม่ ถ้าไม่ใช่ซุปเปอร์สิบเจ็ดกูขอปัง ขอปังเลย เข้าใจไหม
Hello there.
โอ้โห โอ้โห ไม่มีอะไรต้องพูดไปมากกว่านี้แล้วนะอะโถ โอ้โห My God เซโด เรียบร้อยนะครับผม ซุปเปอร์สิบเจ็ด แถมโกจิต้าสีให้กูด้วย โอเค แถมปังให้กูด้วยเลยไหม น่าจะไม่ได้ เรียบร้อย <laughs> วู้อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ my god กูได้แล้ว <sighs> ผมยังไม่เกลือหรอเนี่ย บ้า บ้าบอกูยังไม่เกลือเว้ย มา ตัวแรก ไป ไม่ได้ตึง วันนี้ happy มาก ดูซิว่าผมจะเสียให้เซียวเดนสักเท่าไหร่นะครับผม ออกเลยไหม จบเลยนะ multi แรกคือจบเลยนะ แล้วผมจะแบบขอบคุณมากเพราะผมไม่เสียเพชรเยอะ เฉียวเลียนโอ้โหสองตัวมีให้ลุ้นว่ะ มีให้ลุ้นว่าใช่หรือไม่ใช่นะฮะ เอาเรื่อง เมสฟิโตเฟเลส เรียบร้อยตัวแรกมาเฟรมฟิตเลยกู โอ้โห เนียน่า โอ้ my god หลุด rate สองตัวเฉย what the hell man รอบสอง แก้ตัว fake out fake out ได้ไหม โอ้โห ขอได้ตามสั่งว่ะ เฉียวเลี่ยนจบเลยนะฮะ มา
제 항, 어, 이 냄새는 만두? 빠른 배달은 맡겨만 주시라.
เรียบร้อยนะครับผม เราก็ได้น้องลิงมาแล้วนะครับผมกับเฉียวเลี่ยนนะ สองวติว่ะ แล้วก็ได้เมฟิสโตเฟเลสกับเนียนอ้ามา โอ้โห โคตรดวง แล้วก็ได้วันนี้ก็ได้แสงมืดมาอีก อะไรวะในวันคลิปในวันนี้ ดวงกูโคตรดี อ่ะ ดูซิว่าทองที่แตกต่อไปนี้จะเป็นซิลเวอร์วูฟหรือเปล่านะครับผม เรามาดูกันดีกว่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ Silver Wolf just tell me เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ กันเฮงสุดยอด สี่สอง เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด โอ้โห โอ้โห my god jeez what okay why not อะวะ เออ ถามว่าได้มาได้ใช้ไหม ได้ใช้อยู่แล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมจะไม่อ่ะ จริงไหม เออ โอ้โห อีกสามโล โอเค crit rate อยู่ที่สามนะครับตอนนี้ ชีต
それ
เข้าใจไหม อย่าออกยากเลยดีกว่านะ มา เซรีนามาเลยจบเลยนะ ขอละจริงๆ เซรีนะ ตัวที่สองแล้วใช่เลยคือจบเลยนะครับผม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เซรีนะ ตัวต่อไป
私がすぐに駆けつけますよ。
ต้องเป็นเธอแล้วนะ
Nice.
メリークリスマス。救護騎士団のセリナです。特別なクリスマスにしましょうね。
Yes ขอบคุณมาก กูไม่ได้เปิดกาชามานานและขอบคุณมากสำหรับคำอวยพรดีๆ โอ้ย ดีใจมาก
怪我をされた方はいらっしゃいま、
ไม่ได้เปิดนานจนคิดว่าแบบ
ごきげんよう。
ภาพความเกลือนในวันๆมันแบบมันมัน
怪我をされた方はいらっしゃいます。
flashback มาแล้วทำให้ผมทรมานเหลือเกินอ่ะ
ごきげんよ
เฮ้ย ได้แล้วโว้ย
う。ミレニアム学園。
ไม่เกลือนะครับผมโอ้น้ำตาจะไหลเลยวะแม่งเลย
少女を美しく化粧ではなく熱情さ。
โอเคนะครับผม ได้มาแล้ว yes โมติต่อไป ฮานาเอะ
こんにちは、
please นะ
先生。
ขอร้องล่ะ ออกให้หน่อย
これからよろしくね。
จริงๆ มา โอ้ ฟ้าอีกแล้วเหรอ มี Fake Out ไหมอ่ะ ขอ Fake Out หน่อยอยากเห็น ขอบคุณมาก yes โอ้โห ตัวที่เก้า
説明や解説が必要なら。
ขอบคุณมาก
すべて。
อยากเห็น Fake Out ให้เลย thank you
怪我をされた方はいらっしゃいます。
เฮ้ยดีใจจังวะ เฮ้ย
ミレニアム学園。
ฮานาเอะแล้วจบเลยนะ ขอร้องล่ะ จริงๆ ฮานาเอะแล้วคือจบเลย
試練が怖いとき。黒見セリカよ。
メリークリスマス。サンタさんの代わりに花江が来ましたよ。
ขอบคุณครับบัวคายการกลับมาหลังจากที่กูไม่ได้เปิดกาชาเกมคุณมานานเป็นเดือนกว่าๆมันสำลิดผลแล้วมันเหมือนกับผมสะสมแบบดวงของผมมาตลอดทั้งเดือนเพื่อมาเปิดในวันเนี้ย ขอบคุณมาก โอ้โห
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ได้ครบเลยนะครับผมทั้งฮานาเอะทั้งเซรีนะคริสต์มาสแล้วก็ได้ชิกุเระแถมมาด้วยเป็นตัวละคร rate up ของตู้ที่แล้วนะครับผม โอเคปกติต่อไปเป็นการันตีทองนะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ทองตัวอะไรก็ขอให้เป็นวีล่าเลยนะครับผม วันที่สี่ วีล่ามาจบเลย สีลาทองนะครับอันนี้ เรียบร้อยวู้ let's go ได้วีล่ามาแล้วนะครับผมแหม ก็ดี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  โอเค โอ้ย
このスバ。
ปกติที่สองกูหวังว่าจะไม่เกลือนะเข้าใจไหม มาหน่อย
冒険があなたを待っていますよ。
เออขอบคุณมากต้องให้บ่นซะหน่อยบ่นถึงจะออกใช่ไหมเนี่ย ตัวที่สี่นะฮะโอเคมีตัวเดียว
今日は
ดูซิว่าจะใช่ทั้งโคมิโกะหรืออิริกะ
今日は特別。
เป็นใครในหนึ่งในสองคนนี้นะครับผม ใครเอ่ย
このスバ
อิริกะ yes
ハッピー
โอเค
かわいいエリカちゃんから可愛さとお菓子のプレゼントよ。
Yes ได้ตามที่หวังไว้เลยนะครับผมกับเอริกะแสง โอเค เหลือโคเมโกะนะครับผมแต่แบบโอ้ my god โคเมโกะเอ้ย อ่า
我ながらか。
skill ของเธอมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะนะนอกจาก skill รี cooldown อืม คือ skill รี cooldown ของโคเมโกะคือโคตรดีเลยนะครับผม คือท่านผู้ชมครับ เอาจริงๆเนี่ย ตอนแรกผมก็กะจะอัดคลิปอยู่แล้วนะแต่แบบ อืมใจก็แบบบอกว่าไม่ต้องอัดแหละก็เปิดเปิดไปเลยเปิดฟรีรายวันก็ไม่น่าได้อะไรหรอกมั้งแต่แม่งกลับขึ้น downloading ซะอย่างนั้นก็เลยมาอัดเลยนะครับผมคือแบบ รีบแบบมาอัดแบบเต็มตัวอัดเลยนะครับผมก็ ตู้ที่ผมเปิดฟรีรายวันนะก็จะเป็นตู้ของคาซึมิชุดว่ายน้ำนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่าแต่มันขึ้น downloading ไง เฮ้ย ให้ตายสิ ไม่รู้นะว่าได้ไหมแต่ก็มาดูกันนะครับผมหยุดตัวละครสุดท้ายด้วยนะฮะ มา อ่ะเรียบร้อยและใช่
水着の名探偵、現場に到着さ。
เฮ้ยแต่แอนิเมชันดีจังอ่ะสวยมากเลยนะครับผมคาซึมิแม่น้ำเอ้ยน่ารักดี โอเค ก็ ตอนแรกกูกะจะอัดอยู่แล้วแต่แม่งใจก็แบบไม่ต้องอัดหรอกไม่ต้องอัดปล่อยไปเลย แล้วมันขึ้นได้อย่างเงี้ยก็ต้องอัดเปล่าวะโอ้โถเอ้ย โอเค multi ต่อไปต้องได้แล้วนะ multi ที่สามนะเฮ้ยนะแมรี่มาหน่อย ต้องออกให้แล้วจริงๆ ไอเวน โอเค fake out yes ทองมาแมรี่จบเลยนะ โอ้ยมีกระตุกมีค้าง
おじさん。
ชิด สภาพนี้มันไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่แม่งเมื่อกี้มีกระตุกมีค้างด้วย
なん
อะไรวะเนี่ย
おじさん。
ใช่ไหมเทล่าแมรี่ ไม่ใช่หรือเปล่า
水遊びもいいですが、こちらで一休みしませんか？
กูตกใจ โอ้ โอ้ my god โอเค เยี่ยม นึกว่าไม่ได้แล้วนะครับผมกับแมรี่เทพธิดาชายหาด โอ้โห yes ได้มาแล้ว นีออนตู้หน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
おじさん、おいしい。火力
โอเค
よろしく。ソルジャーイーグル、
นึกว่าหลุดเลทโอ้เยี่ยมยอดมากได้เว้ย
賛成します。
ได้ ไปกันต่อที่ multi ที่สองนะครับผม ออกหน่อยเถอะ ท้องอ่ะเออไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ โหมันได้อย่างนี้ดิวะ thank you a lot ว่ะ แต่จะใช่หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งอย่าหลุดเรทนะเว้ย โอ้โห มา
よろしく、ソルジャーおじさん。
โซโล่เลยมาดูซิว่าใช่ไหมนะครับกับทองอันนี้ อย่าอย่ากดข้ามนะเมื่อกี้กดข้ามไปกูงงเลยว่าแบบกูยังไม่มีหรอวะเมื่อกี้สโนไวท์งงเลยนะครับผม
よろしく頼む。
มา
量産型だけ。
ไม่ใช่ กูบอกเลยไม่ใช่ อ้าว
陸地では火力、
Nice. <laughs> ใช่โอเค
海では水力。それが使える私がまさし。量産型だけど
โอ้ย กู
頑張るね。
จำผิดอีกแล้วจำผิดองค์กรอีกแล้วมา ไปกันเลยดีกว่านะครับผมกับ multi แรกในคลิปนี้ ลุยลอลิซ่าออกให้เลยและจบกันนะครับ
冒険があなたを待っていますよ。
ใช่ไหม ใช่ไหม ขอถามคำเดียวว่าใช่ไหม มาลุ้นกันนะครับว่าใช่ลอลิซ่าหรือเปล่านะครับผม
私が
ลุ้นแล้วเนี่ยลุ้นแล้วเนี่ยคือ multi เดียวแล้วจบเลยนะครับในคลิปนี้คือเปิดดีปิดดีคือโอเคเลยนะ
槍の特訓だって。
この
จบ
カズマ様の屋敷に貼ってある結界は本当にとんでもない代物なんです。
เป็นไง ผมบอกแล้วเกมโคโนซุบะเนี่ยนะ ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยจริงๆเว้ย เป็นเกมดี เกมกาชาแห่งปีกูให้ขึ้นหิ้งเลยแบบ มึงเนี่ยนะ เกมเนี่ยไม่เคยทำให้กูเกลือ กูเปิดเท่าไหร่กูก็ไม่มีวันเกลือเว้ย ให้กูตลอด กูบอกเลยเกมนี้ลูกรัก มันคือเกมลูกรักของผมเว้ย เอาเรื่องอะโธ่
どんな
อุ้ยร่างสองนายก็มาว่ะ
普段から
โอ้ย คุ้มแล้ว คลิปนี้กูดันนะครับ จบเรียบร้อย is done โอ้โห โอ้โห เปิดมาดี ปิดก็ดี สุดยอดทุกอย่าง
このスバ。